สวัสดีครับผมอยู่ผมเก้าเก้านะครับ หรือว่าจอนะครับคุณผู้ชมเจอที่เกมนี้เลยนะครับผม Highway to Hell นะครับผม To Hell ของค่าย Nolimit City นะครับ เกมนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ อย่าเล่นตามเด็ดขาดนะครับ โอเคครับผมมีวันที่ สองร้อย เค ครับ ก็งบเยอะหน่อยครับคุณผู้ชม No Limit อันนี้ก็มีทั้งหมดประมาณหกลีนะครับผม หกแถวครับ โอ้ยมีฟีเจอร์ God Mode ด้วยครับ โอ้เอาเรื่องจัดอะโอ้เริ่มต้น ก็คือมีเป็นแปดหมุนนะครับ มันก็แปดหมุนทั้งหมดนี่นะ อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบซูเปอร์ อันนี้จะเป็นแบบว่าโบนัสธรรมดานะครับ โบนัสธรรมดาสามอันนะครับ แล้วก็แปดหมุนเหมือนเดิม แต่อันนี้จะมีแบบว่าไฟแดงจะเป็นซูเปอร์ แล้วก็อันนี้ถัดมาก็จะเป็นซูเปอร์สองอัน แล้วก็อันนี้จะเป็นซูเปอร์สามอันครับ แล้วก็จะมีแบบสุ่มนะครับเนี่ย ก็โอกาสที่จะได้แบบซูเปอร์มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย แต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็นแบบธรรมดา โอเคครับคุณผู้ชม จัดไปครับ ไหลไปก่อนเลย โอ้อันนี้มัน โกสไรเดอร์หรือเปล่าครับเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> โกสไรเดอร์ ใช่ไหมโอ้โห ผมว่าน่าจะใช่นะเนี่ย โกสไรเดอร์ครับคุณผู้ชม โกสไรเดอร์ก็มา มาจัดเป็นแบบธรรมดาก่อนเลยแล้วกัน อันนี้เลยครับ อันแรกเลย บอกเบาไปก่อนเลยแล้วกันนะ จัดไปครับ ลุย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับเกมนี้ แปดหมุนอะนะ ขอแบบบึ้มบึ้มได้หรือเปล่าโอ้โหอะไรครับเนี่ย เงียบกริบมีอะไรมาเพิ่มไหม โอ้เจ็ดสิบเจ็ดเว ยังเหลืออีกรอบนึง รอบแรกอาจจะไม่เท่าไหร่ ยี่สิบเก้าเว บวกอีกสอง นี่ไงจะมีไฟแดงอยู่ครับ อุ้ยอันนี้คือ อะไรครับเนี่ยกรอบทอง จบแล้ว มีแบบ X Extra Sprint Extra Spin ลุย จัดไป นี่ไงมี X-Way เนี่ย บวกสองโอเคสวย มา เอาสิครับรอบนี้ จะได้เพิ่มหรือเปล่าโว้ว มามีมาเพิ่มนะเนี่ย ก็คือเป็นประตูทองอะ่ะ เอาแล้วไงคุณผู้ชม ให้ไปต่ออีกแล้วนะ เกินไปหรือเปล่าครับเฮีย จัดต่อดิ เอาละครับรอบนี้ผมแบบ ต่อเนื่องเลยนะ เกมนี้ก็ไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นเลย เอ้าทำไมมันทำไมมันเกลือจังอ่ะ อ่ะลองต่อดูสิ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า เอา อ่ะขยับแล้วครับ ไปขยับก็ลุย แต่ตรงนี้มันเพิ่มไงผมไม่อยากพลาดตรงนี้ไปครับ เผื่อว่าได้แบบแม็กวิน ไม่รู้ว่าสูงสุดเท่าไหร่ในเกมเนี้ยเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นกันนี่ไงมีมาสามครับ ยาวๆเลยละกันนะ อืมกระหน่ำต้องเข้าแล้วแหละรอบเนี้ย ลุยต่อดีครับรออะไรล่ะ เฮ้ยมี X-Way สวย กดล็อกไปเลย เฮ้ย ไปลุยต่อ ได้ไป เอาจบ โอ้โห เรียบร้อยดี อย่างเกลือเลย ก็คือ จะได้ไปต่อก็ต่อเมื่อ ตรงวิน ยังไปต่อได้ แต่นี้มันเหลือแค่นี้อ่ะ ไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยดีครับ ไปลองเอาแบบ อ่า ซูเปอร์เลยแล้วกันนะครับ ซูเปอร์สองก่อน ก่อนที่จะไปสาม แต่ซูเปอร์อันเดียวไม่ไม่เอา อ๋อ นี่ไง ก็คือจะได้เล่นเป็นตัวนี้ครับเนี่ย จะเป็นประตูทองเนี่ย ประตูทองมาสองเลยครับทุกคน น่าจะเป็นตัวนี้แหละที่ได้เล่นแบบสอง สองซูเปอร์ น่าจะใช่ครับ โอ้โห Expanding Y อื้อหืออย่างเท่ เอาละไง เริ่มมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย จัดมาเลยครับเพ่ รอบเนี้ย บวกสองโอเคสวย ลุย ลั่นได้เปล่า แต่ยังไม่ได้ลองแบบว่า God Mode นะครับ เราเอาแบบว่า เอาแบบฟีเจอร์ที่ยังไม่เคยลองก่อน เพราะว่าเกมนี้ผมก็ไม่ไม่เคยเล่น เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย แต่ถ้าคูณมันเพิ่มขึ้นเยอะๆ ก็น่าจะไหวอยู่ เพราะว่าอันนี้เทียบเทียบเท่ากับได้เป็นได้เล่นซูเปอร์สาม สามอันนะ เพราะว่าประตูทองมีมาสาม แต่ถ้า combo ที่มันมาดีกว่านี้หน่อยผมว่าน่าจะไหวอยู่ครับ ปลดล็อก เหลืออีกสามอัน อีกสอง โอ้ สวย ปลดล็อกไป ปลดล็อก ปลดล็อกอีก โอเค ปลดล็อกทั้งหมดครับ โอ้โห เอา ก็คือสรุปเริ่มใหม่ เกินไปหรือเปล่าเพ่ โอ้โห เกินไปละ เฮ้ยยังมีวายตรงนี้ อุ้ยสวยมาก โอ้คอมโบไหลขนาดนี้แล้วอ่ะ ถ้าไม่มาก็ไม่รู้จะพูดยังไงละรอบเนี้ย แค่สิบหกเวงเหรอ อุ้ยรอบสุดท้าย ว่าไงครับพี่ชาย ทำไมมันร้อนระอุจัดเลยอ่ะรอบเนี้ย ก็ยังไม่เดือดนะ สามร้อยเว เรียบร้อยดี โอ้โห จัดไปที่ ยี่สิบห้าเค อย่างเกลือเลย โอ้โหอันนี้ผมผมไม่ไม่ไม่ลองแล้วกันนะครับอันเนี้ยผมไม่จัดนะผมจะไป God Mode เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาแบบ อ่ะ สามสิบแปด เค แล้วกันนะครับรอบเนี้ย จัดไป God Mode เอ้า เฮ้ย สรุปก็คือไม่มีอะไรเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนะ ตัวนี้ลั่นที่สุดนะครับเนี่ย แล้วก็ลองลงมานี่เลยนี่เลยนี่เลย โอ้โห รีแอเรีย งงกับ God Mode ครับ ก็คือตามหาแม็กวิน บนตำแหน่ง เพนแลนเซอร์ ก็คือตรงนี้ข้างล่างนะครับผม สามพันแปดร้อย เท่าเอง โอ้โห เหลือจะเชื่อ ทำไมมันน้อยจังอะ อ๋อแม็กวินของเกมนี้ นี่เลย ยี่สิบ เค คูณครับ อ่ะ ไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชม ต้องมาตรงข้างล่างอ่ะจัดไปครับ ไม่มา สรุปก็คือโดนไปแล้ว ร้อย เค ไปลุยต่อ โอ้โหมาอีกทีนึง ไม่มา เรียบร้อย ยี่สิบแปด เค ครับตัวเลือกสุดท้ายจัดไป โอ้โห ยับเลยเกมนี้ มา เหลือจะเชื่อ ผมว่าต้องมีรอบแก้ โอ้รอบนี้ ความหวังอันสุดท้ายครับคุณผู้ชม Highway to Hell to Hell อืม งบ สองร้อย เค ไม่ไหวครับ comeback ได้หรือเปล่าเนี่ย รีแรก โอ้โห เวอย่างน้อยเลย อืม ก็สโหมดก็ไม่มีอะไรอ่ะ โอ้โห แสดงว่าเกมนี้ เละครับ โอ้ย รอบแรกก็เล่นผมแล้วอ่ะ บวกสองไปเลย มาเพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ย ประตูทองอ่ะ มีมาเพิ่มได้ โอ้ เออ ถ้ามาแบบนี้ผมว่ามีมีสิทธิ์นะ เนี่ย ถ้ามันมาแบบนี้เนี่ย โอ้โห รีแรกอยากให้มารีแรกมากเลยอ่ะ เนี่ยวายแบบเนี้ย แต่ไม่รู้จะล็อก ไม่ล็อกครับ เหลือจะเชื่อ รอบหมุนไม่รู้จะมีมาเพิ่มอีกไหมนะ โอ้โห เรียบร้อย อื้อหือ เพิ่งจะบึ้ม โอ้โห แล้วที่ผ่านมามัวทำอะไรอยู่เพื่อน เฮ้ย โอ้โห อย่างเบาเลย ไประห่ำได้หรือเปล่าเนี่ย เหลือแค่รอบเดียว โห รอบสุดท้าย ทำไมไม่มาตั้งแต่แบบนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มอ่ะ เดือดจัดอะเกมเนี้ย จบกัน Ghost Rider อุ้ย อันนี้น่าจะลั่นมากอะ ว้าว ว้าว comeback หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ว้าว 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 เฮ้ย เฮ้ย บวกสอง หกร้อยเจ็ดสิบเค เฮ้ย ว้าว ว้าวว้าว ว้าว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหคุณผู้ชม <laughs> มาในรอบสุดท้าย โอ้โห The shit เรียบร้อยดีคุณผู้ชม หกร้อยเจ็ดสิบ หกร้อยเจ็ดสิบ เค สิบสองหมุนครับคุณผู้ชม เหลือแค่นี้อ่ะเหลือแค่ ห้า เค คุณผู้ชม ห้าจุดเก้า เค โอ้โหจัดไปที่ ยี่สิบแปด เค ครับคุณผู้ชม โอ้โห ให้ตายเถอะซาร่า <laughs> เหลือจะเชื่อ โอ้ตะลึง โอ้โหคุณผู้ชม อึ้งจัดเลยรอบนี้ คือ มันจะจบอยู่แล้วคุณผู้ชม ตอนแรกผมถอดใจแล้วนะเนี่ยคิดว่าไม่ไหวแล้วนะ ต้องมีแบบว่ารอบแก้สุดท้าย บึมบัมซัมเบ้ครับคุณผู้ชม โอ้โห เท่าไหร่ครับเนี่ย แปดจุดสี่ เค ไม่ถึง ยี่สิบ เค คูณแสดงว่ายังไม่ได้แม็กวิน เอาละไง <laughs> โอ้โหแต่ก็เกือบได้ครึ่งของแม็กวินนะครับคุณผู้ชมรอบเนี้ย โอ้โหเดือดจัดเฮ้ยถ้าผมไปต่อผมจะได้เพิ่มไหมเนี่ย หกจุดสี่ เค เฮ้ยเอาว่ะโดนมาหลายเกมละรอบนี้จัดไปเพราะว่าของเก่ามันวางมาดีครับ ลุยต่อเลยเผื่อว่าได้เพิ่มอีกอะ อืมกอสโบดไม่มาครับคุณผู้ชมรอบนี้ นี่ไงบึ้มบั้มบึ้มบั้มครับนี่ไงบึ้มบั้มโอ้คุ้มอยู่นะคุ้มอยู่ ว้าวยาวๆครับยาวๆอ่ะ <laughs> ว้าว เอาเรื่องชาสไป เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้อะ เหลือจะเชื่อ ไปขอบคุณอ่าขอบคุณครับพี่ชายนี่ไงเฮ้ยคุ้มดีครับคุ้มดีครับบอกบอกเลยว่าคุ้ม เอาแล้วไงนี่ไง ยี่สิบเก้า เค โอ้ยขึ้นมาที่เจ็ด เจ็ดร้อย เค ครับไปลุยกันต่อ ยังไม่จบยังไม่จบ เอาแล้วไงเอาแล้วไงลุยกันต่อเฮ้ยมันเพิ่มครับมันเพิ่มไปลุย โอ้โหไม่มาแล้วอ่ะ อือหือ หลุดเลยอ่ะเนี่ยไปลุยอีก มาดิเพื่อน ว่าไง เอา ไปลุยต่อ หรือว่ามันล้อหลอก โอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอเคผมว่าผมพอเลยแล้วกันนะ โอ้โหก็คือตรงนี้มัน มันมาดีแล้วฮะหลุดมาเลยคุณผู้ชม ไปผมขอลอง God Mode อีกสักหน่อยแล้วกันนะครับเนี่ย มา ความโลภครอบงำครับรอบนี้ มาหรือเปล่า God Mode ไม่มานะ อ่ะขออีกรอบเดียวพอ รอบเดียวพอครับรอบรอบนี้รอบเดียวไม่ไม่ไม่เกินไม่มีเกิน อ่ะไม่มาครับโอเคครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม เท่ากับ มีมา สองร้อย เค ได้เพิ่มมา สี่ร้อย เค ครับคุณผู้ชม ตอนแรกมันก็ เกือบจะ ได้เพิ่มมาอีกประมาณ ห้าร้อย เค ครับแต่เมื่อกี้โลภไปหน่อยนะครับ ก็คือแป๊บเดียวอะร่วงมาเลยครับ โอเคคุณผู้ชมถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝาก กดซับกดติดตามไว้ด้วยแล้วนะคุณผู้ชมโคตรสุดเลยเล่นครั้งแรกเกมนี้ตอนแรกผมคิดว่าไม่ไหวแล้วไม่รอดแล้วนะ Ghost Rider ครับเกมนี้ เฮ้ยไม่ไม่ดิ Highway ครับชื่อเกม Highway นะของค่าย Nolimit City นะครับคุณผู้ชม แต่มันก็ มาจากหนังอ่ะเหมือนหนังเลย Ghost Rider ครับเกมนี้ โอ้โห เอาเรื่องจะจัดครับเฮีย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ไปละ